ลงขันกัน แต่ฉะนั้นอาตมาก็มาลงขันแต่ลงขันด้านสติปัญญา พี่รู้สองน้องรู้สี่ใครมีอะไรดีเอามาลงขันกัน เป็นการเฉลี่ยความฉลาดแบ่งปันซึ่งกันและกัน มาพี่น้องอยู่ที่นี่เป็นเพื่อนกันต่างบ้านต่างเมืองเหลียวไม่เห็นใครหรอกท่าน มีแต่พวกเราเท่านั้น และสุดท้ายสุดจริงๆฝากท่านไว้ง่ายๆว่าชาวพุทธต้องทำชาวพุทธที่นี้ต้องทำนะ5 ข้อด้วยกัน โยมพนมมือขึ้นแล้วว่าตามจบเลย ชาวพุทธต้องทำ ทำบุญเป็นนิจ
ทำบุญเป็นนิจ
คิดปรารถนาดีต่อผู้อื่น
ปรารถนาดีต่อผู้
ยืนอยู่บนความพอเพียง
ยืนอยู่บนความพอเพียง
หลีกเลี่ยงอบายมุข
หลีกเลี่ยงอบายมุข
ปลดทุกข์ด้วยการทำใจ
ปลดทุกข์ด้วยการทำใจ
อาตมาจะนำอีก2 เที่ยวเที่ยวที่3ประเมินผลทุกคนว่าพร้อมกัน ชาวพุทธต้องทำ
ชาวพุทธต้อง
ทำบุญเป็นนิจ
ทำบุญเป็นนิจ
คิดปรารถนาดีต่อผู้อื่น
คิดปรารถนาดีต่อผู้อื่น
ยืนอยู่บนความพอเพียง
ยืนอยู่บนความพอเพียง
หลีกเลี่ยงอบายมุข
หลีกเลี่ยงอบายมุข
ปลดทุกข์ด้วยการทำใจ
ปลดทุกข์ด้วยการทำใจ
อีกหนึ่งเที่ยวชาวพุทธต้องทำ
ชาวพุทธต้อง
ทำบุญเป็นนิจ
ทำบุญเป็นนิจ
คิดปรารถนาดีต่อผู้อื่น
คิดปรารถนาดีต่อผู้
ยืนอยู่บนความพอเพียง
ยืนอยู่บนความพอเพียง
หลีกเลี่ยงอบายมุข
หลีกเลี่ยงอบายมุข
ปลดทุกข์ด้วยการทำใจ
ปลดทุกข์ด้วยการทำใจ
1 2 3
ชาวพุทธต้องทำบุญเป็นนิจ ยึดสิ่งผู้อื่น ยืนอยู่บนความพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ปลดทุกข์ด้วยการทำใจ
ละง่อมละแง่มก้อมแก้มนะ ตาย ไปรอดบ่น้อนี่ อีกเที่ยวเดียวเอาให้ชื่นใจหน่อยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพรัตนสุธีเป็นพยานท่านพระอาจารย์พระครูใบดีกาทิติกรเป็นพยานว่าญาติโยมซึ่งเป็นสมาชิกของวัดพุทธิชิโนฮิลจะได้หลักธรรมนำไปปฏิบัติในการดำรงชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมีความรุ่งเรืองมีความเจริญมีความก้าวหน้าชาวพุทธต้องทำ
ออกไปทางฝั่ง
ทำบุญเป็นนิจ
บุญเป็นนิจ
คิดปรารถนาดีต่อผู้อื่น
คิดปรารถนาดีต่อผู้อื่น
ยืนอยู่บนความพอเพียง
ยืนอยู่บนความพอเพียง
หลีกเลี่ยงอบายมุข
หลีกเลี่ยงอบายมุข
ปลดทุกข์ด้วยการทำใจ
ปลดทุกข์ด้วยการทำใจ
1 2 3
ชาวทำ เป็นนิจ คิด สิ่งต่อผู้อื่น ยืนอยู่บนความพอเพียงหลีกเลี่ยงอบายมุข ทุกข์ด้วยการทำใจ
สาธุ ชื่นใจแล้วเลยโยม อันที่หนึ่งเลยทำบุญเป็นนิจนะเพราะบุญเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์เราพระพุทธองค์ทรงตรัสว่ายังยังเทวาภิปัตเถนติสัพพเมเตนะรัปปติ หมู่มนุษย์และทวยเทพทั้งหลายปรารถนาอิทธิผลคือผลดีผลเลิศผลประเสริฐสูงสุดใดๆสำเร็จได้ด้วยบุญ คนเราถ้ามีบุญสักอย่างเดียวทำอะไรก็สำเร็จโยม มีลูกก็ได้อย่างตัวมีผัวก็ได้ดังใจมีลูกก็ไม่เสียมีเมียก็ไม่ชั่วมีผัวก็ไม่เลว บุญ แต่ถ้าเราไม่มีบุญสิโยมเลี้ยงหมูหมูก็ตายค้าขายก็ขาดทุนไปเล่นหุ้นก็ถูกโกงไปซื้อหวยก็ถูกกิน มีหนี้มีสินก็ไม่ใช้มีลูกก็ไม่ได้ดังตัวมีผัวก็ไม่ได้ดังใจมีลูกก็เสียมีเมียก็ชั่วมีผัวก็ดับเบิลเลว เพราะอะไรวะขาดบุญ เพราะฉะนั้นบุญจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดของมนุษย์อาตมามาถึงสหรัฐอเมริกาได้เพราะบุญ ลูกชาวบ้านลูกตาสีตาสาลงจากหลังบัฟฟาโลมีโอกาสขี่จัมโบ้เจ็ตได้ มันไม่ใช่ธรรมดาถ้าไม่มีบุญมาได้ยังไงล่ะ ฉะนั้นบุญจึงสำคัญที่นิยมอยากได้บุญทำยังไงหนึ่งให้ทานก่อนกิน สองถือศีลก่อนไปสามทำใจก่อนนอนตื่นเช้ามาโยมต้องให้ทานก่อนกินตั้งใจเลยว่าจะสร้างโบสถ์วัดพุทธิชโนฮิวโยมเอามาเลย1 ปอนด์อธิษฐานจิตใส่กระป๋องเอาไว้ เอาทำทุกวันทุกวันทำทุกวันวันละเซนก็ได้หรือ5 เซน10 เซนแต่ต้องทำทุกวันนี่ฉันจะช่วยอาจารย์นิติกรสร้างโบสถ์ฉะนั้น5 ปอนด์10 ปอนด์ทำทุกวันแล้วพอถึงวันเกิดหรือครบกำหนดวันอาทิตย์อย่าวันอาทิตย์ไม่ต้องเอาวันเกิดเจ้าของ1 ปีมาเลยเอาทุกกระป๋องมา ให้ทานก่อนกินเสียสละเสียสละเท่านั้นโลกจึงจะอยู่ได้ โลกมันจะสวยงามโยมทั้งหลายก็เห็นน้ำตกไหม เคยเห็นน้ำตกสวยไหม ทำไมน้ำตกจึงสวยเอาถามคนไม่มองหน้าพระคนหนึ่ง คนไหนไม่สบตาพระถามคนนี้ ทำไมน้ำตกมันสวย น้ำมันตกไปไหม สรุปง่ายๆว่าน้ำตกที่มันสวยเพราะมันไม่เอา ชั้นที่หนึ่งมันให้ชั้นที่สองชั้นที่สองมันให้ชั้นที่สามชั้นที่สามมันให้ชั้นที่สี่ฉะนั้นมันจึงดูพริ้วไหวและสวยงามอยู่ตลอดเวลาชีวิตของคนที่ให้จะเป็นชีวิตที่สวยงาม ฉะนั้นโยมมาที่นี้จงเสียสละจงแบ่งปันให้เถอะแล้วชีวิตเราจะมีความสุขประการที่สองมีศีลก่อนไปศีลข้อที่หนึ่งเป็นศีลสังคมศีลข้อที่สองเป็นศีลเศรษฐกิจข้อที่สามข้อที่สามเป็นศีลครอบครัวศีลข้อที่สี่เป็นศีลเครดิตศีลข้อที่ห้าเป็นศีลสุขภาพ ไม่มียาอายุวัฒนะขนานใดดีเท่าศีลข้อที่หนึ่งไม่มีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจผู้หมวดผู้หมู่ผู้ใดดีเท่าศีลข้อที่สองไม่มีนายแพทย์นักจิตวิทยาคนไหนดีเท่าศีลข้อที่สามไม่มีบัตรเครดิตบริษัทใดดีเท่าศีลข้อสี่ ไม่มียาบำรุงสุขภาพขนานใดดีเท่าศีลข้อที่ห้าโยม โยมจะเต้นแอโรบิกจะเล่นฮูลาฮุป and up and down แค่ไหนก็ตามแต่กลับถึงบ้านแล้วก็เมาเหมือนเดิมนี่นะ มันจะเอากำลังมาจากไหนเลยโยมเนี่ยศีลมันดีอย่างนั้นละศีลส่งทำให้สูงศีลปรุงทำให้สวยศีลนำทำให้รวยศีลช่วยทำให้รอดปลอดภัย ต่อไปทำใจก่อนนอนอ้าวก่อนหลับก่อนนอนอย่าลืมนะโยมสูตรง่ายๆ5 4 5 3 5 4 5 3จำแม่นๆทีเดียวนะโยมนะงวดนี้แน่ๆเลย คือจริงๆอาตมาให้แน่ๆจริงๆนะ5 4 5 3ก่อนหลับก่อนนอนเริ่มตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป ก่อนนอนต้องไหว้พระ5 คน คนที่1พระพุทธคนที่2พระธรรมคนที่3พระสงฆ์ คนที่4บิดามารดา นึกถึงเรื่องที่พ่อแม่เคยเล่า นึกถึงนมน้ำข้าวที่พ่อแม่เคยป้อน นึกถึงที่หลับที่นอนที่พ่อแม่เคยปู นึกถึงที่อยู่อาศัยที่พ่อแม่เคยจัดหา นึกถึงการศึกษาที่พ่อแม่สนับสนุน นึกถึงเงินทุนที่ท่านให้โดยไม่คิดนึกถึงชีวิตที่ท่านให้เรา แต่ครั้งที่5นึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับเรานี่5หนแล้วนั่งลงสวดมนต์3บท บทไหนไม่สวดก็ไม่เป็นไรพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณต้องสวดสวดได้ไหมล่ะโยม อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุตโตโลกวิทูนุตตโรปุริสธรรมันไหนว่าเนี่ยได้ทุกคืนทุกคืนนะแล้วก็นั่งกำหนดจิต5 นาที อย่างน้อยคืนละ5 นาทีพอแล้วโยมยังไงก็ดีกว่าหน้าเมรุแล้วล่ะ อาตมาไปสังเกตดูเวลาเขาไปเผาศพหน้าเมรุเขาไม่เคยถึง5 นาทีแล้วเนี่ย ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายลุกยืนขึ้นสงบจิตไว้อาลัยส่งวิญญาณ2 นาที คนแก่ลุกขึ้นมากระดกกระโดดตัวยังไม่ตรงดีเลยมันบอกขอบคุณครับเชิญนั่งแล้ว อะไรมันเร็วขนาดนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้น5 นาทีเป็นความดีของเราเอาแค่นั้นวันนี้ญาติโยมทั้งหลาย อาตมาได้ชี้ได้แจงได้แสดงมาเวลามันสั้นเหลือเกินเสียดายก็เอาแค่นี้แหละสรุปไว้โอกาสหน้าวันใหม่มีเวลามาพูดมาคุยมาพบปะเจอแล้วนำหลักสิ่งละอันพันละน้อยมาแลกเปลี่ยนพี่รู้สองน้องรู้สี่ทำความดีสร้างวัดพุทธิชิโนหิวร่วมกันวันนี้อาตมาขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพรัตนสุธี และก็ครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์ใบดีกา พิธีกรญาณกัลยาณธรรมโมพร้อมด้วยครูบาอาจารย์ทุกรูปและก็ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านท่านกงสุลและก็ตลอดจนสาธุชนคนใจบุญทุกท่านที่มีโอกาสมาร่วมกันในวันนี้ก็ขอให้ตั้งใจดังที่อาตมาได้กล่าวเป็นเพียงหัวข้อแต่อาตมาก็มั่นใจว่าญาติโยมที่มาในวันนี้ล้วนแต่เป็นปัญญาชนสามารถที่จะวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ให้เกิดความเข้าใจได้อย่างชัดเจน ท้ายที่สุดนี้อาตมาขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมและสงฆ์บุญกุศลที่ท่านสาธุชนได้บำเพ็ญมาแล้วจงเป็นเครื่องปกป้องคุ้มครองทุกท่านให้แคล้วคลาดปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเสนียดจันไรอย่าได้แผ่วผ่านขอให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวันนะสุขภาระปฏิภาณคุณสารสมบัติจงด้วยกันทุกท่านทุกคนในอาตมาภาพชี้แจงแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติพระสัทธรรมเทศนาจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้